เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ Toyota Vios ครับ ตัว E รถบ้านแท้สวยๆ ปี สองพันห้า นะครับ คันนี้ขายแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง รถบ้านปี สองพันห้า ขายแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เครื่องดีเกียร์ออโต้ แอร์เย็น พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องสดๆ ประหยัดน้ำมัน ราคาสุดคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ตัวสีก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างตามรูปนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขี่ใช้งานคุ้มๆ ราคาย่อมเยา รถได้เดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนัก ภาษี หกแปดนู่นเลยครับ ยันปีหน้าชุดโอนครบๆ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าฟูๆ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไม่ขาดไม่แฟบไม่โทรม นะครับ ภาษี หกแปด ครับ พฤษภาหกแปด ใช้กันข้ามปีเลยทีเดียวนะครับ ปีกว่าเลย นะครับ ปีกว่านิดๆนะครับ คันหน้าบางๆครับ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ท่านใดสนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ